ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวอองเซ็นนะคะ เนื่องจากว่าน้องชายนะคะ ไม่เจอกันนานเป็นปีค่ะ กลับมาบ้าน เขาไปทำงานที่นิกาตะ พอกลับมาแล้วปู่ย่าเขาดีใจมากค่ะ เขาก็เลยจะพาไปพักผ่อนที่อองเซ็นนะคะ อองเซ็นนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำพุทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นเลยค่ะ คนญี่ปุ่นจะนิยมไปอองเซ็นแบบนี้มากกว่าที่จะไปแบบ business hotel Business Hotel ก็คือโรงแรมที่เวลาเขาข้ามต่างจังหวัดเพื่อไปทำงานเนี่ยค่ะ บริษัทเขาก็จะจ่ายเงินให้ ฉะนั้น Business Hotel ก็จะเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างมีราคาถูกนะคะ แล้วอองเซ็นที่อยู่ใน Business Hotel ส่วนใหญ่เป็นอองเซ็นที่ทำขึ้นเองค่ะ ไม่ใช่เกิดจากน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ส่วนอองเซ็นเนี่ยค่ะ ถ้าสำหรับเอาไว้พักผ่อนสำหรับคนญี่ปุ่นเองเลยเนี่ย มันราคาค่อนข้างที่จะแพงค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นแหล่งน้ำทางธรรมชาติค่ะ ขับรถประมาณ สิบ นาทีก็มาถึง Grandia Hotel ค่ะ อยู่ในเขตเมืองอาวารา เมืองนี้นะคะจะมีชื่อเสียงทางด้านอองเซ็นค่ะ ค้นพบครั้งแรกเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว ส่วนโรงแรม Grandia Hotel นี้ค่ะ สร้างขึ้นประมาณเกือบๆ หกสิบ ปีค่ะ ชั้นแปดห้องหก
ห้องฝั่งนั้นสิ
ไม่ทางนี้ค่ะ ตรงตรงนั้นไม่ได้ค่ะ
ตรงนั้น
เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่ห้องเรานะคะ แปดศูนย์หก
ตรงนี้นั่งได้
นั่งทำอะไร นั่งชมวิวค่ะ ตรงนี้นั่งพักผ่อนชมวิวได้นะคะ สวยมากค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้แถวอาวารานะคะ จะมีโรงแรมหลายที่ นี่ค่ะ มองซ้ายมองขวาเห็นหมดเลยค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ มาถึงห้องแล้วค่ะ ห้องเราห้องนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในเปิดไปตื่นเต้นมากค่ะ เพราะเป็นการหลังจากที่โคโรนาครั้งแรกค่ะ ว้าว ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บรองเท้า นี่ค่ะ เป็นที่เก็บรองเท้าตรงนี้ เข้ามามันก็เขาก็จะมีที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขนม ให้ มีทีวีให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง เพราะว่าเรามาเจ็ดคนค่ะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ของค่ะ ถ้าเกิดเรามีสมบัติกระโปรงกระเป๋ามาใส่ล็อกเกอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นห้องน้ำ อ้าว ห้องน้ำผู้ชายค่ะ อันนี้คือห้องน้ำรวมนะคะ เฉพาะของห้องเรานะคะ ค่ะ วิธีการใช้ก็ตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็ล้างสมมติอันนี้เป็นก้นเราตรงเนี้ย น้ำก็ออกด้านข้างค่ะ ส่วนน้ำนี้ก็มาเป็นเยอะค่ะ น้ำไม่กระจาย ส่วนนี้น้ำมาทั้งหน้าหลังค่ะ นะคะมีตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นให้ เนี่ยเราก็เอามาเอง โรงแรมนี้เขาห้ามเอาพวกข้าวมากินนะคะ มากินเองนี้ไม่ได้ แต่พวกขนมอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดูอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือเป็นห้องน้ำที่ติดอยู่ในห้องเราเลยนะคะ เป็นโอฟูโรข้างนอกก็สามารถมองไปข้างเห็นวิวได้เลยค่ะนี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำรวมดีกว่าค่ะ อันนี้จากห้องเรานะคะ จะเป็นวิวด้านนอก สวยมากค่ะ เดี๋ยวมาเลือกยูกะตะกันนะคะ มีให้อยู่ตรงหน้าห้องนะคะ ตรงหน้าลิฟต์เลยค่ะ มันก็จะมีไซส์เนี่ยค่ะ ไซส์เด็กสูงร้อยห้าห้าสิบสองเซนเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีไซส์กลางขนาดความสูงเท่านี้ ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ลิดีน่ะยังเด็กค่ะ ขนาดไซส์เด็กก็ยังใส่ไม่ได้ต้องไปตรงที่ front ค่ะ นี่ค่ะสำหรับเด็กเนี่ยค่ะ ลงมาตรง front นะคะ แล้วก็มาหยิบเองเลย
อันนี้กับอันนี้กับอันนี้อันไหนดี
ไซส์ไซส์เด็ก อันนี้สีอะไรอ่ะ หนูชอบสีอะไรคะ
อืม
อันนี้ตัวตัวผูกนะคะ มีให้เลือกสี
อันนี้กับอันนี้อันไหนดี
ลองเทียบกับผ้าสิคะ เอาเทียบกับผ้าค่ะ
ฮะ
เอาผ้าวาง อยากได้สองสีเลยไหม เอา ชมพูไม่ดีกว่าเหรอ
อืม ทางนี้เหรอ
ชมพูค่ะชมพู
ชมพูเหรอ ชมพู
เออชมพู
ไม่เอาไม่เอา
งั้นเอาสีเหลือง
สีเหลืองดีกว่าเหรอคะ ฉันจะเอาสีเหลืองนะคะ
สีเหลืองสีเหลืองนะคะ เอาวางสวยๆอย่างนี้ เอาคู่กับแม่ ค่ะวิธีการใส่ยูกะตะนะคะ
ทางนี้ข้างบนค่ะ
อืม
ถ้าทางนี้
ข้างซ้ายข้างบน เอาข้างขวาลงข้างล่าง
ถ้าทางนี้ข้างบนก็คนตายค่ะ
โอเค ถ้าเอาขวาขึ้นข้างบนก็คนตาย ฉะนั้นปกติเนี้ยเราต้อง ต้องเอาขวาลงล่าง เอาซ้ายทับ
มีอันนี้
อ๋อ
子供อย่างเดียว
อ๋อ ของเด็กก็จะมีสายผูกให้นะคะ
แต่ แต่ว่า大人ไม่มีอ่ะ
ของคนโตไม่มีนะคะ
これ子供用の浴衣ですって言われたから覚えてる。
こっちの。ああ、おつまみのお兄ちゃん、お父さんたち。こ、どこやったのお風呂。
ごかい。
ชั้นห้านะโอฟุโรอยู่ชั้นห้า
ごかいです。
天の。
อ่ะ
ちゃんが来られねえ。留守番
อาจิจังวัตตะ เคจิจังอิรุ อืม
ビール来てる。
ถึงโอฟุโรผู้หญิงแล้วค่ะ ค่ะ พอเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของอองเซ็นกันเลยค่ะ ว้าว เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พอเข้ามาก็จะบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ มีบ่อน้ำอองเซ็นหลายๆบ่อค่ะ แล้วข้างขวามือก็จะเป็นที่นั่ง ทั้งขวาซ้ายเลยนะคะ เป็นที่นั่งอาบน้ำก่อนที่เราจะลงไปในอองเซ็นค่ะ อองเซ็นนะคะก็จะมีอยู่สาม สามบ่อค่ะ บ่อแรกนะคะ ก็คือบ่อที่เป็นขอบไม้ค่ะ ไม้ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะคะ จึงทำให้โอฟุโรมีลักษณะกลิ่นหอมไปด้วย บ่อถัดไปนะคะ ก็จะมีขนาดไซส์ใหญ่สุดค่ะ เป็นบ่อบ่อปูนธรรมดา ส่วนบ่อถัดไปนะคะ บ่อที่สามก็จะเป็น micro bubble bath ค่ะ เป็นลักษณะเฉพาะคือเขาทำเป็นละอองเล็กๆเต็มบ่อค่ะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เปิด คนญี่ปุ่นนะคะเขาเชื่อว่าการลงอาบน้ำในบ่อน้ำร้อนตรงนี้นะคะ จะช่วยบำบัดอาการอ่อนเพลียที่เกิดจากการทำงาน หรือจากการเดินทางระยะนานๆนะคะ จากประสบการณ์เรานะคะ ช่วงแรกๆเราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกตรงนั้นเลยค่ะ แต่พอเราอยู่มานานๆหลายๆปีนะคะ เราคิดว่ามันจริงค่ะ เราก็เลยชอบตอนหลังนี่คือชอบมาก เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกนะคะว่ามันมีโอฟุโรอยู่ข้างนอกด้วย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้อากาศดีเลยค่ะ เราจะบอกเพื่อนๆว่านะคะไอ้ตรงที่อาบน้ำก่อนที่จะลงไปอองเซ็นนะคะ จะมีฉากกั้นตรงนี้ค่ะ แต่บางที่เขาจะไม่มีนะคะ เวลาอาบน้ำก็อาบด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าให้กระเด็นไปถึงคนข้างๆค่ะ เพราะเขาจะไม่ค่อยชอบกัน ส่วนแชมพูยาสระผมตรงนี้ค่ะ ใช้ได้ฟรีหมดเลยนะคะ ค่ะพอเพื่อนๆอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็มาเช็ดตัวแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วมาเป่าผมให้แห้งได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันค่ะ ที่เป่าผมเขาเยอะมากเลยนะคะ
ตู้เสื้อผ้า มีตู้ซักผ้าบริการด้วยนะคะ
อาบน้ำเสร็จค่ะ ก็ไปทำอองเซ็นทามาโก้กันค่ะ เขาจะมีบริการไข่กับ marker ให้ค่ะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
何個でもいいのこれ。
มีบริมีบริการไข่กับ marker ให้นะคะ เขียนได้เลย จะได้รู้ว่าเป็นอันไหนเป็นของเราบ้าง หมึกหมดค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆลิลีนี้มีความสามารถในการวาดรูปมากเลยนะคะ
じゃあ、何個作る？
อิโกซึสึโอกาซังฮิโตสึ อย่าเอาลงมาค่ะ เดี๋ยวก็มันก็กิ้งกิ้งกิ้งพอวาดรูปเสร็จนะคะ ก็เอาไข่ใส่ถุงแบบนี้ค่ะ เขาจะมีให้ แล้วเราก็ถือเอาไปไว้ในอองเซ็นค่ะ เราจะเอาไปไว้ข้างนอกนะคะ ตามมาเลยค่ะ ได้เลยค่ะ เห็นไหมคนอื่นเขาก็
やっぱシミ
ทำ ผมว่าจึง
ちょっと持ってて。
นำปรุงคุณไร
にじゅっぷん。
อ๋อยี่สิบนาทีค่ะ เอาไว้ข้างในนี้ประมาณยี่สิบนาที โอ้ยโอ้ยといてもいいよ、おばあちゃん。かけなくてもいいよ。โอเค ยายก็ผูกไว้เลย กลัวกลัวคนจำไม่ได้ <laughs> เพราะ marker มันไม่ติดค่ะวาดรูปอะไรก็ไม่ได้ ระหว่างที่เรารออองเซ็นทามาโก้นะคะยี่สิบนาที เราก็ไปเดินเล่นในสวนกันค่ะ สวยๆ ตรงนี้เป็นที่ดูดาวกลางคืนด้วยนะคะ แหล่งชมดาวก็มาตั้งกล้องชมกันได้เลยค่ะ โยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอ มาหางอขี่คอโยกเยกไม่รู้ร้องผิดหรือเปล่า ยี่สิบนาที ถ้าไปออกมาก็เป็นอย่างนี้ค่ะนะเชลใช่ โอเค เอาไปใส่โชยุค่ะ เขาเขามี
ไม่ใส่โชยุหรอก
ใส่อะไรคะนี่หนูใส่อะไรคะ
มี มี塩ธรรมดา
อ่ามีเกลือ มีโชยุ
越前塩。
แล้วเกลือ
で、これがごま入った塩。
เอาเกลือกับ งาดำ อันนี้เป็นอะไรนะ เกลือกับอะไรคะ
越前の酢。
飲み物ってみんな何
何がある？
私コーラ、コーラある
え、何がある？
何でもいい。
え、何がある？
飲み物は何でもあるの。あ、えっと、飲み物のドリンクショーがございます。こちらになります。
ดูสิค่ะทำไมฝามันถึงขยื่น ว้ายเพื่อนๆดูสิ หอยอาวาบิมันยังเคลื่อนที่อยู่เลยค่ะ ปิดน่ากลัวจังเลย ปิดปิด
もうこれ一本よんひゃくえん。
はい、乾杯。
コロナで温泉来れました。
จากโรงแรมนะคะ เราก็เดินประมาณ สิบ นาทีค่ะ มาที่ยูเกมูริโยโกโชค่ะ เป็น drinking place นะคะ ตอนกลางคืน ขายพวกอาหารด้วย แล้วก็ดื่ม ดื่มเหล้าได้ด้วยตอนกลางคืนค่ะ ใกล้ๆที่ดื่มนะคะ เดิน สอง นาที ก็จะมีอาชิยุค่ะ อองเซ็นเท้าค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Foot Bath นะคะ เป็นบริการของเมืองอาวาราค่ะ ฟรีตลอดทั้งปีค่ะ อันนี้เรียกใบเต็นนะคะ คือขายของชำร่วย แล้วก็มาดูก่อน จริงๆดูพรุ่งนี้ก็ได้ก่อนกลับ แต่ว่าเด็กอยากจะมาดู อันนี้ค่ะ เขาจะเป็นของฝาก อันนี้เป็นของคล้ายๆ คล้ายๆขนมเข่งบ้านเรานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของขึ้นชื่อของที่ฟุกุยเลย ดูอะไรคะ อันนี้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คล้ายๆถั่วนะคะ คล้ายๆถั่วทอด อันนี้ก็เป็นขึ้นชื่อของฟุกุยおじいちゃん何か有名のこの福井何が有名の商品。ยายก็ไปส่งเสื้อผ้าค่ะ ลูกสาวก็ของเด็กก็มีนะคะ นี่ก็เป็นของชำร่วยตุ๊กตาญี่ปุ่น
โอ้ยไม่สวย
เครื่องปั้นดินเผาเราจะซื้อไอ้ตัวนี้ ซื้อสองแถมหนึ่ง อันนี้ดีไหม ดีนะ แม่เอานี้นะ แกเคยซื้อประจำไปใช้ประจำค่ะ โคลลาเจนล้างหน้า วิธีการมาก็ง่ายนะคะ คุณใช้แอปพลิเคชัน Google Map ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ คุณก็พิมพ์คำว่า อะวาราอองเซ็น Station ลงไปค่ะ คุณจะมา คุณต้องมาลงที่ อะวาราอองเซ็น Station ฟุกุยนะคะ พอกดเข้าไป ให้กด Direction เลยค่ะ พอกด Direction นะคะ มันจะขึ้นบอกว่า from จากไหน ให้คุณสมมติว่าคุณมาจาก Osaka Station ให้คุณเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เป็น Osaka Station นะคะ ค่ะ Osaka Station ขึ้นตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่า route เลยค่ะ พอได้คำกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็คือตอนที่เราอัดคลิปนี้คือตอนสี่โมง สี่โมงเย็นค่ะ เขาคาดว่าจะถึงทุ่มยี่สิบนาทีค่ะประมาณนะคะ ใช้เวลาสองชั่วโมงเจ็ดนาที ค่าตั๋วก็ หกพันหกร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ คุณกดเข้าไปดูรายละเอียดค่ะว่าคุณจะต้องขึ้นอะไรยังไง ค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ จุดเริ่มต้นคุณมาจาก Osaka Station นะคะ คุณจะต้องขึ้นรถไฟ เจ อาร์ Thunderbird นะคะ หมายเลขสามสิบหก หมายเลขสามสิบห้าค่ะ มุ่งหน้าไปที่คานาซาวะ ราคาตั๋วก็คือเนี่ยค่ะ รวมแล้วก็คือ หกพัน กว่ากินเนี่ยค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ จากโอซาก้าคุณจะต้องขึ้นแพลตฟอร์มที่ สิบเอ็ด นะคะ มันจะมีตรงแพลตฟอร์มจะมีหมายเลขนะคะ คุณต้องขึ้นหมายเลขที่ สิบเอ็ด แล้วรถเนี่ยค่ะ มันจะหยุด เจ็ด เจ็ด ครั้ง เจ็ด สถานีค่ะ ใช้เวลา สองชั่วโมง เจ็ด นาที คุณก็มาถึงอาวาราอองเซ็นค่ะ พอมาถึงอาวาราอองเซ็นก็ง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าทางโรงแรมเขามีบริการรับส่งที่สถานีค่ะ แต่ช่วงเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ท้ายคลิปว่าเขารับช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ